ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นทรงหมอนนะ ตัวนี้เขาก็จะเป็น ลายซีสีคาราเมลนะคะ แล้วก็ตัดด้วยหนังสีส้มนะคะ ทั้งใบเลยนะคะ ตัวสายสะพายข้างเขานะคะ สามารถถอดออกได้นะ เป็นสายสปอร์ตสีดำนะคะ แล้วก็เป็นขีดต่างๆ ก็จะเป็นหนังสีส้มนะคะ สีเดียวกับตัวกระเป๋านะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะทำเป็นกระเป๋าถือก็ได้นะคะ คือผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะสำหรับทรงนี้ แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่อยากเอ่อถือนะคะ ลูกค้าก็สามารถ ใส่สายสะพายข้างได้นะคะ ตัวสะพายข้างตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะ แต่ว่านุ่นยังไม่ได้ปรับนะคะโอ้ยหัวฟู สะพายแล้วก็ประมาณนี้สามารถปรับให้เขายาวลงได้อีกนะคะ แต่ว่าตัวนี้นุ่นไม่ได้ปรับ คือไม่อยากปรับนะคะ ปรับแล้วเดี๋ยวเอากลับเข้ามาที่เดิมไม่ได้ นี่นะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทำได้สองทรงก็คือถือกับสะพายนะคะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวเรามาดูด้านในของใบนี้กันนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นทรงหมอนนะคะ เป็นทรงหมอนนี่นะคะ ลูกเล่นของเขาก็เป็นแบบในรูปเลยนะ อ๋อเขามีตัวฝั่งนี้ฝั่งนี้เขาก็จะมีเป็นป้าย ป้ายป้ายหนัง ไม่ใช่ป้ายหนังเป็นแบบอันนี้หนังอ่ะนุ่นก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ทำอะไรหรือเปล่า หรือแบบทำเป็นหูหิ้วแบบนี้หรอ เอาไม่รู้ <laughs> เดาเอานะคะ ก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เขามีเอาไว้ทำอะไรนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดได้ไปนะคะ ก็ลองไป เอ่อดูนะคะ ตัวด้านในของเขาก็ไม่มีอะไรมาก เป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ มีช่องแบ่ง ฝั่งนี้ให้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ให้อีกหนึ่งช่อง นี่นะคะ เขามีช่องข้างหลังติดกระเป๋านะคะ ให้ทั้งสองฝั่งเลย นี่นะคะ ทั้งซ้ายและขวา ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มีแค่นี้ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้นะ สักครู่นะคะ นุ่นวัดความสูงของเขาก่อนนะคะ ความสูงนุ่นวัดจากด้านข้างแล้วกัน ทรงนี้มันวัดยาก ความสูงเขาคร่าวๆนะคะ ประมาณหกนิ้วนะ คร่าวๆนะคะ การวัดอาจจะคลาดเคลื่อนนะคะ บ้างเล็กน้อย แล้วก็ความยาวของใบนี้ ประมาณสิบนิ้วครึ่งนะคะ เกือบเกือบสิบเอ็ดนิ้วเลย นี่นะคะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าของเขา ประมาณสี่นิ้วนะคะ สี่นิ้วนิดๆนะคะ นี่นะคะ ประมาณสี่นิ้วนิดๆ เกือบเกือบสี่นิ้วครึ่งนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้นะ ลองดูลองชมได้นะคะ ของจริงสีสวยนะ นี่นะคะ เก๋ๆ เท่ๆนะคะ